เทพกินแหลกแล้วเทพกินแหลกก็เทพกินแหลกเทพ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 กินแหลก
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเทพกินแหลกอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูที่ทุกคนยังไม่เคยเห็นและยังบางท่านที่ยังไม่เคยได้กินนะครับ เราจะทำอะไร กันก็ไปติดตามรับชมเลยนะครับ วันนี้เราไปซื้อขนมมานะครับเขาว่ากันว่า
ขนมคาราด้ารสปลาหมึก
นี่นะครับ จะเอาไปทำอะไรกันนั้น เรามาติดตามรับชมเลยเลยนะครับ เราจะทำอะไรเอ่ย วันนี้เราจะมาทำกะเพราปลาหมึกเพราะว่ากันอร่อยมันจะเป็นยังไง เราไปติดตามรับชมรับฟังเลยนะครับ ไป ไปเลย
มา
มาเริ่มทำกันเลย
ขั้นแรกจุดไฟแช็กค่ะ เด็กๆห้ามไปแก้ค่ะมันร้อนค่ะ
อ่า นี่ อ่ะนาดาตำกระเทียมครับ
ดับกระเทียม
ตำกระเทียมเลยครับ
มาค่ะ
เพื่อจะมาทำกะเพรานะครับ อันนี้ให้น้องนาดาตำกระเทียมก่อนนะครับ เดี๋ยว พ่อจะ ใส่ น้ำมันไป อ่าตำเสร็จแล้วนะครับ พอแล้วนะครับ ไปใส่กระทะ เราเตรียมไว้นะครับ ใส่น้ำมันไว้ แกะขนมคาราด้าไว้รอใส่เลยนะครับ น้องนาดา ผัด เอาผัดด้วยไฟอ่อนๆนะครับ นะครับ กระเทียม หอมแล้ว อ้าวเรามา กระเทียมเริ่มเหลืองแล้วนะครับเอาแกะอีกห่อนึงครับ เราก็ใส่ไปเลยนะครับ เราจะผัดกันเลยทั้งสองอันนะ แม่ใส่ไปเลยสองห่อนะครับ อือหือ
ผัก
นะครับ สอนน้องลำดาทำกับข้าวนะครับ ใส่กะเพราโรยกะเพราลงไปนะครับ ใส่ทั้งหมดเลยครับ นี่อ่ะนาดาผัดครับกะเพรา นี่ ผัดกะเพราครับ ดูใกล้ๆนะครับหืมกะเพราจะเป็นไง อ่ะ นะ
นี่พ่อกระเด้งออกแล้วอ่ะ
นะครับ ไม่ออกหรอกพอเบาๆครับ
นี่
หืมกะเพรามันก็จะหอมกลิ่นหอมละมุนเลยครับ
แต่ว่ามันตก
พี่น้องครับ นี่ อันนี้เราก็มาใส่น้ำมันหอยนะครับหนึ่งช้อนนะครับเพื่อความนัวนะครับ พี่น้องครับ
จากก็ใส่
รสดีไปหน่อยนะครับเราไม่ต้องใส่น้ำมันหอมหวานอยู่แล้วครับแล้วก็คลุกให้เข้ากันนะครับว่ามันจะอร่อย เป็นยังไงบ้าง เข้ากันแล้วนะครับอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมา เรา
เท
ปรุงกันแล้วเราก็มาเทใส่จานกันเลยนะครับ
ใส่ ถ้ว ย โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ครับขนมกะเพราคาราด้านะครับ
นะครับรสชาติจะเป็นยังไงเขาว่าอร่อยกันเราไปติดตาม ชมกันเลยนะครับว่าเราจะมาชิมกันนะครับว่ากะเพราอร่อยขนาดไหนนะนาดา อ่ะ เราจะมากินกับไข่ด้วยนะครับ อืมอืม
อืม
อืม มันมีรสชาติกลิ่นปลาหมึกนะครับความกรอบของขนม
เฮ้ยถ้าหนูกินคาราเต้อะไรอ่ะ
อืมจะได้เลยอ่ะ
อร่อยมากคาราเต้อืมอร่อย
อืม อืม อร่อยอร่อยจริงๆนะครับท่านผู้ชมลองไปทำดูนะครับ เฮ้ยจะได้เลย อืม
อืม
มันอร่อยจริงๆเหมือนเขาว่าจริงๆเลยครับ เข้ากันมากเลยครับท่านผู้ชมกินกับกะเพราแล้วก็มาผัดใส่ข้าวแล้วก็กินกับไข่เนี่ยครับ อืมใช้ได้เลยครับ อืม อืมเข้ากันจริงๆเลยเนาะ
อือฮึต้องการตัว
อืม กินปลาหมึก
กะเพรา
พอเรา กัดเข้าไปนี่ อืมผสมกับกะเพรานี่กลิ่นหอมมากนะครับท่านผู้ชม
อืม พ่อ
ลองไปกินกันดูนะครับ อืมใช้ได้เลยอ่ะถือว่าโอเคเลยครับ
โอเคนะ
อืม อร่อยจริงครับ
อืม
อืม นี่ทอดเลย อืมเอาไข่ด้วยลองไข่ไหม
มันขายตักเอง
อ่ะอ่ะหนูลองตักดูนะครับ อืม ของพ่อใช้มือขออนุญาตใช้มือครับ
อืม
เป็นไง กรอบอร่อยด้วยนะ อืม อันนี้ครับอร่อยจริงๆครับสุดยอดเลยครับ อืม กะเพรา
อืม
อืมกลิ่นหอมของกะเพรากับขนมเนี่ยกินไป มีกลิ่นความกรอบของขนมแล้วก็ได้กลิ่นของปลาหมึก ที่ติดอยู่กับขนมนะครับ กัดไปกับกะเพรานี่
อืม
อืม ใช่ไหมน้อยดา
ใช่ค่ะ
อ่ะลองกินดู อ่าลองโชว์
นี่ค่ะกรอบมากเลยค่ะ
อืมกรอบอร่อยมากจริงๆครับ
ใช่ค่ะกรอบกรอบแก๊บเลย
อืม
อืม
ถ้ากินไปกับข้าวเลย พอดีอร่อยมาก
ใช่ค่ะ
อืม
อืม
อืมเยี่ยมนะครับ เอฟ ซี ท่านใดหรือท่านผู้ชมนะครับเราไปลองทำดูนะครับเอาขนมห่อละสิบบาทนะครับ มาผัดเป็นกะเพรา ผัดกับกะเพราแล้วก็ ปรุงรสนิดหน่อย มันจะมีกลิ่นหอมของ ปลาหมึกแล้วก็กะเพรา นะครับมากินกับข้าวกับไข่ดาวนี่เข้ากันมากเลยครับ อืม ที่เขาว่ากันมามันก็อร่อยจริงๆนะครับอื
ใช่ค่ะ
ม แซ่บมากเลยนะอืม เข้ากันมากเลยนะนั่นน่ะหนูพูดดิ
อันนี้ขนมคาราด้าค่ะ ซื้อมาจากโตตาค่ะ ยี่สิบบาทค่ะ
อ่า เราก็มาทำ ข้าวผัดกะเพราขนมคาราด้ากันนะครับ กรอบอร่อย กรอบหอมอร่อยสุดยอดเลยนะครับ วันนี้เราก็ได้มารีวิวขนมคาราด้านะครับเอาขนมคาราด้ามาผัดกะเพรานะครับแซ่บอร่อยมากเลยครับขนม ไม่คิดว่าขนมคาราด้าจะอร่อยขนาดนี้นะครับดูครับ อืม
คาราด้าดู
กินกับข้าว ผัดกะเพราข้าว ไข่ดาวสุดยอดครับอืม มา อืม อืม น้องดาป้อนน่ะ อ่ะพ่อป้อนให้น้องดานี่ อืมเป็นไงเป็นไง บอกให้ผู้ชมไหมอย่างนี้เลย
อร่อย
รสชาติของกะเพราปลาหมึกป้า ขนมคาราด้านะสุดยอดนี้เลยเขาว่ากันอร่อยอร่อยจริงๆนะครับ อืม อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับอืม อืม แซ่บแซ่บแซ่บงมนัว อ่าน้องนาดาวแก้วมาส่งป้อนด้วยเหรอ อือ อ่ะ อ่าสุดท้ายนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขนม เราท่านผู้ชมลองไปกินดูนะครับไปทำกินดูว่าจะอร่อยจริงหรือเปล่าเหมือนดังที่ผมพูดหรือเปล่านะครับไปลองดูนะครับอ่ะไอ้คำเหรอ อืมยอบยอบเลย อ่ะหนูกินมั้ง อืมเป็นไงเป็นไง
อร่อย
อร่อย อย่าลืมนะครับลองไปทำดูนะครับท่านผู้ชม อย่างเงี้ย ขนมคาราด้านะครับอ่าก็ ใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับ กดช่วยกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับช่องเทพกินแหลกนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับอ่ะน้องดาฝากหน่อยครับ
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวดูกดไลค์กดแชร์กดใครใครและเราอยากดูก็ไปดูใต้คอมเมนต์นะคะ กดติดตามมากันเยอะๆค่ะ
อ่าอย่าลืมกดติดตามกันเยอะๆนะครับ วันนี้เราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีคร
ดีค่ะ
ั บ บ๊ายบาย แล้วเราจะไปทำอะไรกินกันกดติดตามนะครับ บ๊ายบาย